มื้อนี้เราเฮ็ดตำบักหุ่งเจค่ะพี่น้อง ตำบักพริกใส่เกลือเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ เครื่องลงไปนะคะ ถ้าเตรียมเครื่องไว้แล้ว บีบบักนาว บักนาวค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มะนาว อันนี้ก็จะมี อ่า บักเขือเหลือง บักกอก บักเขือเทศค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำปลาร้าเจ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเส้น เส้นบักฮุ่งค่ะพี่น้อง ยั่วยั่วยั่ว ตำแบบอีสานนี่ล่ะค่ะ คนอีสานเนาะ บ่ได้ตำไทย ตำไทยโดนๆตำเที่ยหนึ่งค่ะพี่น้อง คนมักเผ็ดก็ใส่บักพริกหลายๆค่ะพี่น้อง อันนี้ผักเราเตรียมไว้แต่กินกับค่ะ มื้อนี้มีผักกระถิน มีผักกระถิน มี มีทูนค่ะพี่น้อง มีทูน มีกระถิน มีผักไอ้ ไอ้ผักปังนิดหน่อยค่ะ ไอ้ ผักไอ้ ผักบุ้งก็นิดหน่อยค่ะพี่น้อง หาได้ส่ำนี้ล่ะ ผักกาดก็มีอยู่ บ่ได้เอาออกมา <laughs> ผักกาดอยู่ในตู้เย็นค่ะ ผักกาดขาว <laughs> เอาชิมมึงจักหน่อยกัน ถ้ามันบ่ใครมีน้ำเราเติมน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เตรียมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้เลยนะคะ อืม รสชาติถึงใจขนาดเลยพี่น้อง แซ่บบักขนาดเลย นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดบ่ยากเด้ ตำ ตำมัน บักหุ่งเจ ค่ะ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะพี่น้อง อืม ลางคนก็มักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลค่ะ